การทำงานและการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนั้น เราต้องมีเทคนิคที่ก้าวล้ำนำหน้าคนอื่นเสมอ แต่หากคุณไม่มีเวลางบประมาณไม่มากพอและไม่สะดวกเดินทาง เรียนรู้ออนไลน์กับเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท tiptalk ดอท ที วี แล้วชีวิตและธุรกิจของคุณนั้นจะกลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าไม่เชื่อ เปิดดูสิครับ ดับเบิลยู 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 ดอท tiptalk ดอท ที วี กลับมาพบกับผมครับ ดรเอกฤทธิ์เลี้ยงพาณิชย์ในรายการนี้ Freestyle by ดรเอกครับสำหรับท่านที่เพิ่งเปิดมาเจอเรานะครับ ในรายการนี้เรากำลังพูดคุยถึงเรื่องของการใช้แรงงานต่างด้าว สามชาติตาม MOU ก็คือแรงงานกัมพูชา ลาว และก็พม่าครับ ในเบรกที่แล้ว เราคุยกับแขกรับเชิญของเราไปครับ เรื่องขั้นตอนการเข้ามาอย่างถูกกฎหมายนั้นเข้ามาอย่างไรนะครับ คุณเจราพร
ค่ะ
ทีนี้เงื่อนไขล่ะในการตอนนี้คนเข้ามาละ
ค่ะ
มันมีเงื่อนไขอะไรบ้างในการที่เราใช้แรงงานคนต่างชาติ
อืม
อย่างเริ่มต้นที่บอกว่าใช้คนต่างชาติตาม MOU มันมีข้อดี
ถูกต้อง
ข้อดีคืออะไรครับ
ข้อดีก็คือจริงๆแรงงานต่างด้าวสัญชาติ อ่า สามสัญชาติเนี่ยเวลาเข้ามาตาม MOU เนี่ยแรงงานเนี่ยเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายเพราะว่าแรงงานมีวีซ่าและแรงงานพวกนี้สามารถทำใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
ดังนั้นแรงงานพวกนี้จะอยู่ในไทยได้อย่างไม่ต้องมาวิ่งหนีตำรวจเหมือนแต่ที่สมัยก่อนที่ต้องหลบซ่อนกันอีกต่อไป
อ่าครับ
นายจ้างก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่ามานั่งจ่ายนิดหน่อยกับคุณตำรวจอีกต่อไปเพราะว่าคุณใช้แรงงานถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
อ่า อ่า
แล้วแรงงานพวกนี้จริงๆเนี่ยเข้ามาวัตถุประสงค์เขาเพื่อมาทำงานกับเรา
ครับ
ดังนั้นเนี่ยความตั้งใจในการทำงาน
อืม
ความประสิทธิภาพในเนื้องานเนี่ยจะดีกว่าแรงงานไทยตอนนี้แรงงานต่างด้าวบางบริษัทแทบจะไม่เหลือแรงงานไทยแล้วค่ะ
อืม อืม เพราะว่าแรงงานไทยเรานะ เรื่องเยอะนะ เรื่องเยอะ ข้อแม้เยอะ
ข้อกำค่ะถูกต้อง
แล้วก็ขี้เกียจทำ แต่แรงงานต่างด้าวพวกนี้คือดั้งด้นมาทำงานน่ะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าเขาต้องมีความอยากทำงานส่งเงินกลับบ้านน่ะนะ
อือฮึ ใช่
เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าทำงานพวกนี้คือกฎกติกาแต่ค่อนข้าง ค่อนข้างน้อยไหม หรือว่าจริงๆแล้วการจ้างแรงงานต่างด้าวกับจ้างแรงงานไทย
อืม
มันมีข้อเรียกว่าอะไรฮะ สิ่งที่เรานายจ้างต้องทำต้องปฏิบัติต่อลูกจ้างเนี่ยเหมือนกันหรือต่างกันครับ
ถ้าให้พูดถึงว่าการที่จะนำเข้ามาแล้วเนี่ยเราเวลาเรื่องเอกสารเรื่องเอกสารเนี่ยมันอาจจะเยอะกว่าการที่เราทำให้กับคนไทย
ครับ
เนื่องจากแรงงานต่างด้าวเวลาเข้ามาปุ๊บโอเคเราต้องยื่นเอกสารกับกรมการจัดหางานเข้ามาภายในสามสิบวันเนี่ยเราต้องไปพาไปตรวจสุขภาพก่อนตรวจสุขภาพเสร็จปุ๊บเราขึ้นทะเบียนเพื่อทำเป็นใบอนุญาตทำงาน
อืม อืม
หลังจากนั้นเราถึงจะมีสิทธิ์ทำเรามีสิทธิ์ที่จะทำประกันสังคมให้เขาด้วยนะคะเขาเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีสิทธิ์อยู่ในประกันสังคมดังนั้นเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่ทุกอย่างเวลาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยเขามีสิทธิ์ทุกประการตามประกันสังคมไทย
เรียกว่าเขาเป็นเขาเป็นลูกจ้างคนหนึ่งเลยแหละ
ถูกต้อง
คือจะ คืออาจจะเป็นแรงงานต่างด้าว แต่จริงๆแล้วสิทธิที่เขาต้องได้เนี่ย
ถูกต้องค่ะ
คือแม้กระทั่งอะไรนะ ประกันสังคมก็ต้องทำให้นะ
ประกันสังคม เงินเดือนสามร้อยบาทก็ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้น
อื ม
มันคือสิทธิพื้นฐานตามกฎหมายของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องมีสิทธิเท่ากัน ไม่ว่าจะสัญชาติไหนก็ตามนะคะ
คือถ้าเกิดสมมุติเราเข้ามา เอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา แล้วไม่จ่าย สามร้อย นี่คือผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายค่ะ
อ๋อ ที่บอกว่า
ค่ะ
เฮ้ย เอาแรงงานต่างด้าวดีกว่า จะได้หนีเรื่อง สามร้อยจริง
ค่ะ
ๆ หนีไม่พ้น
ค่ะ
เพียงแต่คุณได้คนงานเท่านั้นเอง
ใช่ อย่างน้อยคนของคุณก็ไม่ได้วิ่งออกไป
อา
วันเนี้ย วันนี้ไม่อยากจะทำงาน
ครับ
คนไทยเนี่ยวันนี้ไม่อยากทำงานปุ๊บ วันนี้นอนอยู่บ้าน
อา
วันนี้อยากไม่พอใจนายจ้างปุ๊บ วันนี้ย้ายนายจ้างแต่แรงงานพวกนี้เข้ามาปุ๊บ
อืม
วีซ่าและใบอนุญาตทำงานเนี่ยขึ้นชื่ออยู่กับคุณเอกเลยว่ามาทำงานคุณเอก เพราะฉะนั้น สอง ปีที่เขาได้รับอนุญาตทำงานเนี่ยเขาไปไหนกับย้ายไปหานายจ้างอื่นไม่ได้เลย
อ๋อ ลาออกไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ ยกเว้นว่าเขาไม่พอใจคุณเลย โกรธกลับบ้านดีกว่า
อ๋อคือ
เดินทางกลับบ้านนอกเลย
อ๋อ คือเรียกว่า ถ้าเกิดวันนี้วันดีคืนดี ทำงานแล้ว โอ๊ย นายจ้างคนนี้คุยไม่รู้เรื่อง แบบ เฮ้ยทำงานไม่โดน
ถูกต้อง
ลาออกไปย้ายงานไปที่อื่นไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ทำได้อย่างเดียวคือลา คือลาออก
กลับบ้าน
กลับบ้าน อ๋อ
ถูกต้อง
ซึ่งก็ดีกว่า เพราะว่า
ดีกว่า
เพราะว่าคนไทยคือไม่พอใจแล้ววันนี้ หายไปเฉยๆ
หายไป
เออ แล้วถ้าเกิดแรงงานต่างด้าวหายเฉย
อย่างน้อย
ๆ ทำไงอะ?
หายเฉยๆเหรอคะ นายจ้างมีหน้าที่ค่ะ กรณีนี้เขาเรียกว่าเป็นหน้าที่ดีกว่า เพราะในเมื่อคนงานหายไปปุ๊บ
อืม
นายจ้างมีหน้าที่จะต้องไปที่แรงงานเพื่อแจ้งออกว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ทำงานกับคุณละ
หายไปแล้ว
ถูกต้อง แล้วก็ต้องไปแจ้งตม.ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้อยู่กับเรา ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาเรียกแรงงานหนี ถ้ากรณีที่แรงงานหนีคุณไปแจ้งปุ๊บ
อืม
ตำรวจเจอ หรือตม.เจอปุ๊บ เขาโดนจับส่งกลับบ้าน
อา เราก็ไม่ผิด
ถูกต้องค่ะเพราะเรา
แต่ถ้าเกิดไม่แจ้ง
ถ้าไม่แจ้งเขายังทำงานกับคุณ ตำรวจก็จะโทรมาหาคุณว่า เอ้ย เขาเป็นพนักงานคุณนะ
อา ทำไมไม่ดูแลกัน
คุณต้องดูแลใช่ถูกต้องค่ะ
อ๋อ คือเรียกว่าต้องไปตามหา อันนี้บางคนบอก เออ ต้องหายกี่วันน่ะถึงจะต้องตาม
จริงๆไม่ได้ขึ้นอยู่กับกี่วัน แรงงานพวกนี้ถ้าปกติเขาจะสามารถติดต่อกับคุณได้ เวลาเข้ามาปุ๊บ อย่าแปลกใจที่แรงงานสามารถมีเบอร์มือถือของไทย
อืม
เพราะว่าก่อนที่เขาจะเข้ามาเนี่ย เขาทุกประเทศเนี่ยเขาก็มีการให้ความรู้ก่อน เทรนก่อนที่จะเดินทางเข้ามาว่าประเทศไทยเนี่ยเงินเดือน สามร้อย บาทให้นู่นให้สวัสดิการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเบอร์โทรเนี่ยซื้อเอาตามชายแดนว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
อืม
เขามีเบอร์โทรเมืองไทยเลยค่ะ
อ๋อ คือซื้อมาเลย
ถูกต้อง
อา โอเค หนีก็คือติดต่อไม่ได้โทรไปไม่รับสาย
ติดต่อไม่ได้โทรไปใช่ค่ะ
ไม่โทรกลับ โทรไปอีกทีปิดเครื่อง อันนั้นคือชัวร์แล้ว
อือหือ วันดีคืนดีคุณอาจจะเจอเขาอยู่ก่อสร้างแถวบ้าน
อา นั่นคือแสดงว่าหนีแล้ว ก็ต้องมีหน้าที่แจ้ง
ถูกต้อง
ส่วน ตม.
ถูกต้อง
จะจับไม่จับก็เรื่องของเขาแต่หน้าที่เราคือต้อง
เรื่องของเขาค่ะ
ต้องแจ้ง
ต้องแจ้งค่ะ
อา โอเค งั้นก็คือข้อดีแหละ คือเรียกว่า เอ่อ เล่นตัวน้อย เพราะว่าเกิดกลับบ้านไปแล้วจะได้มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อีกถูกไหม?
อือหือ ถูกต้อง อ่าอย่างน้อยเนี่ยเขาเองเนี่ยข้อดีกับนายจ้างเนี่ย
อา
อย่างน้อยแรงงานเข้ามาปุ๊บตรวจสุขภาพ โรงงานอาหารเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเด็กพวกเนี้ย เอ่อ สุขภาพโอเคนะ ไม่เป็นโรค
อืม
ไม่มีเชื้อโรคที่จะทำให้อาหารเขา เอ่อ อะไรสกปรก
สกปรก
ซึ่งแรงงานไทยปกติบางทีแล้วเนี่ยไม่มีการตรวจด้วยซ้ำ
อา ในทางตรงกันข้าม
ในทางตรงกันข้ามค่ะ
เพราะถือว่าเป็นแรงงานแบบแรงงานรายวัน
ค่ะ
คือ คือ อะ ถ้าจ้างคนไทยกลายเป็นจ้างแรงงานรายวัน สามร้อย บาท
ค่ะ
เพราะพวกนี้ไม่มีการตรวจ ตรวจสุขภาพ เพราะไม่รู้มันจะมาอีกทีวันไหน แต่ทีนี้ ถ้าแรงงานตาม เอ ตาม MOU เข้ามา เขาจะกลายเป็นลูกจ้างเป็นเงินเดือน
เราถือว่าเป็นลูกจ้าง ไม่ค่ะ เราถือว่าลูกจ้างรายวันเหมือนกัน เพียงแต่เรามีข้อกำหนดตัวหนึ่งว่าเขาจำเป็นที่ต้องตรวจสุขภาพก่อน
อ้อ อื
เพราะว่ามันเป็นเงื่อนไขในการที่เขาไปอยู่ในประเทศไทยเนี่ย
ม
มันจะมีโรคบางโรคที่ไม่สามารถขอใบอนุญาตทำงานได้
อ๋อ
อย่างซิฟิลิสโรคบางโรคที่เป็นโรควัณโรคขั้นเรื้อรัง เขาไม่ควรจะต้องอยู่ในประเทศไทยด้วยซ้ำ
อืม โอเค ทีนี้นิดหนึ่ง กลับมานิดหนึ่ง แสดงว่าถ้าเกิดเราไปเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา
ค่ะ
เราไม่สามารถใช้เขาเป็นแรงงานเงินเดือนได้ ต้องใช้เป็นรายวันอย่างเดียวเปล่าครับ?
อันนี้ขึ้นอยู่กับ
ข้อตกลง
ข้อตกลง
ถึงแม้ว่า
มันอยู่ในสัญญาจ้าง
ถึงแม้ว่าจะเป็น ถึงแม้ว่าจะเป็น เอ่อ สัญญาว่าจ้างเด็กคนนี้ สอง ปี
ค่ะ
แต่ตลอด สอง ปีเนี่ยเป็นราย เป็นรายวันตลอด สอง ปีก็ได้
ก็ได้ค่ะ
ซึ่งแต่ว่าก็เท่ากับว่าต้องมาตกลงว่าจะใช้งานไอ้รายวันเนี่ย จะใช้งานกี่วันต่อเดือนต้องมีการกำหนดไหม หรือว่าแบบเป็นรายวัน
ตามกฎหมายไทยทุกอย่างค่ะเขามีสิทธิหน้าที่และความคุ้มครองตามกฎหมายไทย
ก็คือ อื
ดังนั้นเนี่ยคุณห้ามใช้งานเขาเกิน
ม
สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โอ ทีกี่ชั่วโมง
อืม
หนึ่งจุดห้า เท่าเนี่ยคุณต้องจ่ายเหมือนกันทุกอย่าง
แล้ว แล้ว แล้วมันมีไหมกั๊ก คือแบบเอาเข้ามาก่อน เป็นรายวันนี่ ช่วงนี้ สองสาม อาทิตย์นี้ไม่ค่อยได้ใช้ อา ไม่ต้องเรียกเข้ามา
ไม่ได้ค่ะอย่างนั้น
ก็คือต้องเอา เอา เอาเข้ามากั๊ก
เอาเข้ามาละ คุณต้องหางานให้เขาทำละ หรือคุณไม่มีงานให้เขาทำ
อืม
คุณก็ต้องจ่าย สามร้อยละ
อ๋อ
สมมติว่าโรงงานคุณงานน้อย เอ่อ มางานมาเนี่ย เขามาทำงานปุ๊บคุณต้องจ่าย สามร้อย ต่อวันละ
แต่ถ้าเกิดเขาไม่ เออ บอก เฮ้ย ช่วง สองสาม วันนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีงานอะ งาน งานมันดร็อปลงอะ สองสาม วันนี้อยู่บ้านไปนะ ไม่ต้องมา ต้องจ่ายตังค์ไหม?
ต้องจ่ายค่ะ
คือเรียกว่าเอาเข้ามาแล้ว
เอาเข้ามาแล้วค่ะ
ต้องจ่าย
ค่ะ
อาจจะแตกต่างกับแรงงานไทยตรงที่ว่าแรงงานไทยคือเป็น พอเป็นรายวัน วันไหนมาก็จ่าย วันไหนไม่มาก็ไม่ต้องจ่าย
มันจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้คำว่าต้องจ่ายเนี่ย คุณไม่จ่าย ถ้าพูดถึงว่าเป็นแรงงานรายวันเนี่ย คุณไม่จ่ายก็ได้
แต่เขาก็หนีไปทำที่อื่น
แต่พรุ่งนี้ เขาจะไม่มาหาคุณ
เออก็ไม่มา เขาเรียกว่าความเสี่ยงต่างกัน
<laughs> ถูกต้องค่ะ
คือถ้าเกิดเป็นแรงงานคนไทยที่เป็นแรงงานราย รายวันเนี่ย
ค่ะ
คุณบอกไม่ได้เลยว่ามันจะมาไหม
ถูกต้อง
แต่ว่าแน่ ๆ คือคุณก็จ่ายเป็นรายวัน วันไหนไม่มาก็ไม่ต้องจ่าย
ถูกต้อง
แต่ไม่รู้ว่ามาอีกทีมันจะกลับมาอีกไหม
อันนี้ก็แนะนำผู้ประกอบการ สมมติว่าถ้าเป็นโรงงานเนี่ย วันดีคืนดีคุณต้องการโรงงาน โรงงานเนี่ยกำลังผลิตต้องการ ห้าสิบ คน
ครับ
วันนี้คนไทยสมมติว่ามีอยู่ สิบ ยี่สิบ คน มามั่งไม่มามั่ง
อืม
แต่เทียบกับการที่คุณจ้างแรงงานถูกต้องตามกฎหมาย MOU คุณลงทุนหน่อย แต่แรงงานอยู่กับคุณครบ
อืม
ห้าสิบ ตลอดอายุเวลา สอง ปี
อืม
กำลังการผลิตและผลที่ได้รับเนี่ย in turn เนี่ย
ก็
มันดีกว่า
อา โอเคก็เรียกว่าถ้าคุณอยากได้ความชัวร์
เท่านั้นเองค่ะ
ก็ ก็แรงงานต่างด้าวก็น่าจะชัวร์กว่าเพราะว่าเขาไม่มีสิทธิ์จะไปวอกแวกที่ไหน
ถูกต้องค่ะ
อะ ทีนี้กลับมาตรงนี้ วอกแวก ไอ้ประเภทที่บอกว่าเกิดมาทำงาน สมมุติว่าตามกฎหมายแล้ว
ค่ะ
อะไรแล้ว ทำงานจันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์หยุด เสาร์อาทิตย์เวลามันว่าง
อืม
อยากหาเงินส่งกลับบ้าน
ค่ะ
ไปรับ งานนอกได้ไหม
จริง ๆ แล้วตามหลักไม่ได้ค่ะ
คือประเภทบอกเอ้าอะไรอะก็จันทร์ถึงศุกร์ก็อยู่ออฟฟิศแล้วไงอะเสาร์อาทิตย์ว่างใช้นอนอยู่บ้านดูทีวีไทยก็ไม่รู้เรื่องช้อปปิ้งก็ตังค์ไม่มีอยู่ไปที่เอ่ออยู่ไปที่หอพักก็ร้อน
<chuckles> ค่ะ
ไปรับจ็อบได้ไหมประเภทแบบเสาร์อาทิตย์ว่างไปรับทำความสะอาดตามบ้านได้ไหม
ต้องบอกว่าอย่าให้จับได้แค่นั้นแหละค่ะ
คือเรียกว่าจริงๆแล้วพอทำกฎหมายคือเรียกว่าตามกฎหมายทำเรื่องขออนุญาตมาอยู่กับนายจ้างคนนี้
<chuckles> ค่ะ คนนี้
คุณมีนายจ้างได้แค่
คนเดียว
คนเดียวจะเพศต่อให้เป็นวันหยุดก็ไม่ได้
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่ามันเป็นการผูกอยู่กับตัวคนเลยนะ
ก็เป็นการรับประกันการจ้างงานด้วยดีกว่า
อ๋อ
คือทางจริงทั้งคุณก็ได้ประโยชน์ เราก็ได้ประโยชน์
เพราะฉะนั้นโดยโดยรวมๆแล้วเอางี้โดยรวมๆแล้วคือทั้งหมดคือที่พูดตอนนี้คือไม่อยากจะให้ไปไล่ไปไล่จับผิดนะไม่ใช่ไปไล่จับผิดแรงงานต่างด้าวนะแต่อยากจะเตือนท่านที่ดูทีวีอยู่ตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่าคุณไม่รู้อีโหน่อีเหน่เลยแล้วคุณก็ถ้าคุณอยู่คอนโดอยู่บ้านแล้วคุณไม่มีแม่บ้านทำความสะอาดบ้านวันดีคืนดีคุณเห็นแรงงานต่างชาติต่างชาติเดินไปเดินมาแล้วคุณนั่งพูดคุยกันรู้ว่าเข้ามาอย่างถูกกฎหมายแหละแล้วคุณก็ไปเขาก็ทำงานธรรมดากันแล้วพอวันหยุดคุณก็เห็นเขาว่างๆคุณอยากหาทำความสะอาดบ้านเฮ้ยน้องเสาร์นี้ว่างไหมมาช่วยรื้อต้นไม้หน่อยเดี๋ยวพี่ให้ห้าร้อย
อื้อฮือ ค่ะ
แล้วเด็กคนนี้ก็รู้หรือไม่รู้ก็ตามมาทำให้แล้วคุณจ่ายตังไปผิดไหมคนจ้าง
เอา ตามหลักกฎหมายเนี่ยถือว่าผิดค่ะ
ถือว่าผิด
ถือว่าผิด
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับไม่ใช่ว่าเห็นแรงงานต่างชาติเดินไปเดินมาแล้วท่านจะไปเอาเข้ามารื้อต้นไม้เอาของไปทิ้งทำความสะอาดบ้านจ้างสองชั่วโมงหรือจ้างสิบนาทีจ่ายตังค์ปุ๊บ
ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายทันทีนะครับท่านผู้ชมครับระวังนะฮะอันนี้คือผมไม่ได้พูดเพื่อที่จะให้คุณไปไปไล่จับผิดแรงงานต่างด้าวแต่ผมเตือนว่าคุณถ้าคุณไม่อยากติดคุกโดยไม่รู้ตัว
<chuckles> อือฮึ
กำลังงงๆเลยนะจ่ายไปสองร้อยกุญแจมือมาเนี่ย
มาเลยค่ะ
คือจะมาอ้างไม่ได้นะเอ้ยใช้งานแป๊บเดียวห้าร้อยเองไม่ได้
ค่ะ อืม
นาทีเดียวก็ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
แต่ถ้าเกิดใช้ฟรีได้
ก็ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ก็แบบว่าเอ้ยน้องเกิดเกิดอ่ะเด็กเด็กเด็กก็แบบใจดีไงเห็นว่าเอ้ยบ้านพี่มีของ
อันนั้นไม่ใช่เป็นการจ้างงานไงคะ
ถือเป็นการช่วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ถ้าแบบว่าเอ้ยช่วยกันหน่อยเออมาช่วยพี่เห็นบ้านอยู่ใกล้กันช่วยโดยไม่จ่ายตังค์ไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ ไม่ผิดค่ะ
จ่ายปุ๊บคุกปั๊บ
ผิด <chuckles>
โอเคอ่ะประมาณบทลงโทษประมาณเท่าไหร่พอมันจะมีเกณฑ์คร่าวๆไหมฮะ
จริง ๆ แรงงานต่างด้าวที่ทำงานในไทยโดยที่ ทั้งที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเนี่ย จะโดนประมาณ สองหมื่น บาท
อืม
ถ้าโดนเป็นต้นเงินนะคะหรือติดคุกก็คือ
โอเค อ่า
สอง ปีค่ะ
โอ้โหเรียกว่าหมด
อันนี้ขึ้นอยู่กับ อ่า คำ เขาเรียกตำรวจ
อืม
คุณ ทางการว่าจะให้เท่าไร
ก็เรียกว่าแล้ว
จะปรับเท่าไร
ก็คือแล้วแล้วแต่เขาจะประเมินออกมา
ถูกต้องค่ะ
โอเคเพราะฉะนั้นตอนนี้ว่าผมบอกว่าอยากจะย้ำครับเพราะเห็นก็ค่อนข้างเยอะที่แบบว่าตามคอนโดก็จะเอาแรงงานต่างด้าวมาเป็นแม่บ้านกันซึ่งเรียกว่า อันตราย คืออันตรายเนี่ยผมไม่ห่วงหรอกที่จะไปไล่จับคนต่างด้าว ผมอันตรายคือผมเตือนท่าน
ค่ะ
ท่านแม่บ้านเจ้าของคอนโดทั้งหลายมากกว่าว่า
ค่ะ
ผมต้องบอกตามตรงนะครับ วันนี้ผมไม่ได้คุยกับจิราพรเนี่ยผมก็ไม่รู้
ค่ะ อืม
ผมก็ไม่รู้เลย แล้วผมก็ยังคิดง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดผมวันหนึ่งเกิดผมอยากจะไปอยู่คอนโดแล้วผมไม่มีแม่บ้าน ผมก็จ้างเด็กพูดตามคอนโดมีอยู่แล้วในแรงงานต่างด้าวก็จ้างทำความสะอาดบ้านอาทิตย์ละวัน
ค่ะ
วันสองชั่วโมง ผมก็สบายละ
อืม
ถ้าเกิดผมเกิดไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ผมไม่ได้คุณจิราพรวันนี้ ผมไปจ้างปุ๊บ คุก
ก็ด้วยค่ะ
<laughs> โอเค
<chuckles>
อันนี้เรียกว่าค่อนข้างละเอียดอ่อน ค่อนข้างเปราะบางนะ
ค่ะ
เซนซิทีฟหน่อยๆ
ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วเนี่ย เรา กฎหมายเนี่ยไม่ได้ห้ามเพื่อที่จะไม่ให้คุณจ้างแรงงานผิดกฎหมายอย่างเดียว
อืม
กฎหมายป้องกันคุณด้วย
อืม
ถ้าคุณจ้างแรงงานต่างด้าว วันดีคืนดี คือเขาไม่ถูกกฎหมายเนี่ย วันดีคืนดีเขาทำร้ายคุณ
อ่า
คุณจะกล้าที่จะไปแจ้งความไหม?
แจ้งความไปก็เท่านั้นเอง เพราะมัน
ใครล่ะ
ก็เป็นผีอ่ะ
คุณก็จ้างผิดกฎหมายอยู่ดีถูกต้องค่ะ
คือคือเขาเป็นผิดกฎหมายมาแปลว่าอะไรครับ เขาเป็นผี
ค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
แล้วคุณเจ็บแล้วอะ
เออ
ของหายอะ
คือของหายไม่ได้คืน แถมโดนจับด้วยนะ
ถูกต้อง
ไปแจ้งความนะ
ถูกต้อง
คือ พอไปแจ้งความ
สองเด้งอะ
เออ มาแจ้งความค่ะ แม่บ้านมาทำความสะอาดบ้านที่บ้าน แล้วก็ขโมยของไป
ค่ะ
เขาก็เรียกขอดูใบอนุญาต
จ้าง
จ้างงาน ไม่มี สองชั้นครับ
ค่ะ
มันเรียกว่าโชคสองชั้น ไม่ต้องส่งไปรษณีย์ ไม่ต้องส่ง เอส
<chuckles>
เอ็ม เอส ครับ ได้ทันทีนะฮะ คุกครับ เรื่องอันตราย
ค่ะ
นะ ก็เรียกว่าเพื่อป้องกันทั้งเอ่อป้องกันสองฝั่งแหละ
ป้องกันเราด้วย
ป้องกันเราด้วยเพื่อให้เรานั้นไม่ได้ถูก
ถูกต้องค่ะ
เอ่อ เรียกว่าอะไร ทำอันตรายอะไรประมาณนั้นนะครับ
ถูกต้อง
เพราะนั่นนี่คือเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ ทีนี้ตอนผมเชื่อว่าตอนนี้ท่านผู้ชมหลายคนครับ อยากที่จะโทรศัพท์มาถามแล้วล่ะ แต่ยังไม่เปิดสายครับ หลังพักเบรกโฆษณาในช่วงหน้าครับ ใครสนใจอยากโทรศัพท์เข้ามาถามคุณจิราพรได้ โทรมาที่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง เก้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า เบรกหน้านะครับ ไม่ใช่เบรกนี้ เราบอกเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ก่อนล่วงหน้าเท่านั้นเอง ทีนี้ในเงื่อนไขเหล่านี้มันมีข้อที่ควรจะรู้อะไรไหมครับ ที่ผู้ประกอบการหรือว่าแม้กระทั่งคนทั่วไปที่อยากจะใช้แรงงานต่างด้าวควรจะต้องรู้เป็นเกร็ดความรู้ให้เขารู้เอาไว้นี่มีอะไรจะแชร์อีกบ้างไหมครับ
อ่า จริง ๆ แล้วเนี่ย สิ่งที่อยากจะบอกนายจ้างอะนะคะ ก็คือในกรณีที่คุณจะคิดว่าจะจ้างแรงงานต่างด้าวแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าแรงงานต่างด้าวจะมีสิทธิและหน้าที่ด้อยกว่าแรงงานไทย
อืม
คุณควรจะให้สิทธิและหน้าที่ของแรงงานต่างด้าวให้มันเท่าเทียมกับคนไทย
อืม
หรืออย่างน้อยเนี่ย คือเราไม่ได้ เราไม่ได้เอาเขาเข้ามาเราเสียเงินแล้ว เราต้องใช้ให้คุ้ม เพียงแต่ว่าเขาอยู่กับเราเนี่ย
อืม
เราถือว่าเราเป็นเจ้าบ้านที่ดี ดูแลเขาอย่างดี
อืม
แล้วก็ส่งเขากลับประเทศให้ให้ดี
โอเค ให้ดี ถึงคำนี้ครับ มีคำว่าลงทุนจ่ายตังค์ไปแล้ว หลังพักเบรกโฆษณาครับ จะมาคุยแล้วกันครับว่า แล้วต้องใช้เงินเท่าไหร่ล่ะ ในการเอาคนต่างชาติมาทำงานอย่างถูกกฎหมายสักครู่ครับ